สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้พามาชมเจ้า นี่เลยครับ หัวลาก S700 นะครับ สวยๆใสๆนะครับ สเปค เก่านอกทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมใกล้ๆนะครับ สีก็ยัง สวยๆอยู่นะครับ สีนี่ขัดอีกนิดนึงนี่ สวยเลยนะครับบันไดก็มีมาด้วยนะครับ บันได ล้อเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ขอบ 22.5 10 น็อตนะครับ ยางก็ยังสวยๆอยู่ครับ อุปกรณ์มาครบครับนะครับ ถังน้ำมันเป็นถังมิเนียมเหมือนกันนะครับบ่ทันได้ขัด นี่ก็เงาวิ่งเลยนะครับ บอกดี ถังน้ำมันยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็รถเพิ่งมา ถึงนะครับ ขัดแต่ล้อ ล้อเป็นล้อมิเนียม ได้ขัดแต่ล้อนะครับมีไฟตรงนี้มาด้วย แชสซี เดิมๆสวยๆเลยครับ น็อตยังใหม่ๆอยู่ นะครับ ยังมีสีแต้มอยู่เลยครับ สวยมากครับคันนี้รถ สะอาดสะอ้านเบิ่งไงครับ รถ เดิมๆใหม่ๆเลยนะครับสภาพถือว่า 90% ได้เลย นะครับ เดี๋ยวให้ แมน ยกหัวมึงนั่นแหละ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ เป็นเครื่อง E13 เปิดฝากระโปรง แล้วยกหัว เครื่องยนต์ E13C นะครับ นี่ เบิ่งเลยพวกนี้ไม่ได้ถอดมานะครับไม่ได้ถอดมา ถอดตลอดเป็นแหนบแล้วก็มีถุงลมด้วยนะครับ ระบบช่วงล่างเป็นแหนบแล้วก็ ถุงลม สวยมากๆนะครับสองเพลานะครับสองเพลา เดี๋ยวพาไปชมเครื่องยนต์ครับ หัวเก๋งสวยมากๆครับ นะครับ หัวเก๋งยังงามเลยครับ ครับนี่แหละ เครื่องยนต์ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งจะมาถึง ก็ให้น้องๆขัดเฉพาะล้อนะครับเป็น เครื่องใหม่เทอร์โบไฟฟ้า สภาพหัวเก๋ง สวยครับ อุปกรณ์ยังใหม่ๆหมดเลยนะครับหมดเลย เดี๋ยวให้ชมให้ดูกันชัดๆเลยครับ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์083ครับ454 4565 083 454 4565ครับ นะครับ สภาพรถสเปคนอกทั้งคันนะครับผม นำเข้าเป็น เอาเข้ามาทั้งคันเลยนะครับ ก็ราคา ตั้งไว้อยู่ที่1,380,000 บาทครับ เราลองครับ 1,380,000 บาทเอาเดี๋ยว ให้ เซแมนสตาร์ทให้ฟังครับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเอาหัวลงครับ อุปกรณ์ยังใหม่ๆทุกชิ้นเลยครับทุกชิ้นงานเลย หัวเก๋งสวยครับ หัวเก๋งน่าจะ เขาน่าจะทำสีเป็น สีโรงงานเขาสีบริษัทเขา เพราะว่ามันไหนข้างในไหนเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวมา เขามาทำสีบอล มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ทำสีจากญี่ปุ่น เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ เนี่ย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย พื้นสแตนเลส เรา แห้งกริบครับ นี่ของดี ของดีจากเจแปน ใครได้ไป บอกเลยว่า คุ้มมากครับรถคันนี้ นะครับ ซ่อมรถไหมครับเดี๋ยวผมพาไปชม ภายในหัวเก๋งนะครับ ข้างในหัวเก๋ง นี่ โอ้ อย่างใหม่เลยครับ ยิบเลยนะครับเอามาให้ ลูกน้อง ขัด แค่ ลงแว็กเฉยๆนะครับแว็กเงาเฉยๆเนี่ยสะอาดซ่านทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเจ๋งยังสะอาดสะอาดไม่ไหมเลยครับนะครับ สภาพใหม่มากครับรถคันนี้นะครับ ท่านใดได้ไปเนี่ยคือ เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีหลายเจ้านะครับที่โทรติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ผมก็ยังไม่ได้ ลงแค่เฟซเฉยๆอันนี้ก็มีโอกาสดีได้ ถ่ายคลิปนะครับลง YouTube ก็ สำหรับท่านใดที่หาอยู่ก็รีบๆเลยนะครับมีกล้อง ตัวนี้จะเป็นกล้องเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราขับมาผมขับมาจากกรุงเทพเลย จะมีรถอยู่ข้างหน้าสักประมาณ100-200 เมตรเนี่ยมันจะเตือนเราแล้วมีเซ็นเซอร์ข้างด้วยหลังด้วยซ้ายขวามีหมดนะครับ <laughs> ดีมากๆครับเป็นไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับไมล์ดิจิตอล รถก็วิ่งมา600,000 กว่าโลนะครับ แต่ว่าสภาพนี่คือ อย่างที่เห็นเลยครับนะครับสภาพอย่างที่เห็นเลย โคตรสวยครับ โคตรสวยเลยนะครับ โอเคครับก็ ท่านใดนะครับที่ กำลังหาอยู่นะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามผมได้นะครับ เอ็ม มอเตอร์มหาสารคาม 083 นี่มันเป็นสีขาว 454 4565 ครับ 083 454 4565 นะครับ ก็ ยินดี ให้คำปรึกษากับทุกท่านเลยนะครับมี เงินหน่อยก็แล้ว ตอนนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รอทะเบียนอีกประมาณ2 อาทิตย์ ก็ ก็สามารถ ทำเรื่องเข้าไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อ จองก่อนก็ได้นะครับ จองไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ นะครับ พามาชมเจ้า S700 หัวลากคันนี้ครับ โอ้งามงามอีหลีครับนะครับ แทบจะไม่มี ที่ติ เลยนะครับ ตีตะบาใส่งานมาแล้วครับ ใส่งานมาแล้วเลย นะครับ สวยจริงๆ สวยมาก สวยหยดย้อยหยาดเยิ้มเหมือนยอดหญ้าในยามเย็น แชสซียัง แห้งกริบ ใสๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับนะครับ สำหรับเจ้า หัวลาก ฮีโน่ซีรีส์700เก่านอกญี่ปุ่นนะครับคันนี้ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ